ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่สภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันนะครับไปติดตามพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กครับซึ่งลงมาแถลงความคืบหน้าคดีฆ่าฝังดินนายหมัดดลอายุ 40 ปีที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาครับยังจำกันได้นะครับตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยครับแต่ว่าตอนนั้นช่องตัวพ่อยังอยู่ในช่วงล่อแหลมเสี่ยงถูกปิดอยู่ครับก็เลยต้องเรียกข่าวแรงๆไปก่อนแต่ว่าตอนนี้รอดแล้วครับลุยกันต่อเลยมาว่ากันเลยนะครับคดีนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เปิดเผยว่ามีชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองร่วมก่อเหตุทั้งสิ้น 8 คนนะครับและขณะนี้มีพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว 5 คนครับจับได้แล้ว 3 คนหนีอีก 2 คนนะครับและอยู่ในขั้นตอนพิสูจน์ทราบตัวบุคคลอีก 3 คน ถ้ารู้ตัวชัดเจนแล้วนะครับก็ออกหมายจับเพิ่มเติมและก็ยังยึดรถกระบะอีก 4 คันและก็รถจักรยานยนต์อีก 2 คันที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และใช้ขนชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองนะครับ ส่วนสาเหตุจากคำให้การของชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมเขาอ้างแบบนี้ครับว่าตอนที่หนีเข้าเมืองมาพักอยู่ในป่าจุดเกิดเหตุจำนวน 109 คนนะครับเพื่อเตรียมเดินทางเข้าไปยังประเทศมาเลเซียผู้ตายได้พาปืนและมีดมาข่มขู่เพื่อเอาเงินและได้รวบรวมเงินให้ไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตายพยายามเอาตัวหญิงสาวชาวเมียนมาคนหนึ่งไปด้วยจึงเข้าไปช่วยเหลือและรุมตีด้วยไม้จนเสียชีวิตและขุดหลุมฝังดินส่วนรถจักรยานยนต์ก็เอาไปทิ้งสระน้ำบริเวณที่เกิดเหตุนั่นแหละครับหลังเกิดเหตุยังเอาโทรศัพท์ผู้ตายโทรไปหานายหน้าให้มารับทั้ง 109 คนครับออกจากป่าไปพักที่บ้านเช่าในตำบลบ้านพุนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตำรวจบุกจับกุมและสอบสวนขยายผลจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดครับนี่เป็นคำกล่าวอ้างและคำให้การของชาวเมียนมาที่เป็นผู้ต้องหานะครับและอยู่ในรายละเอียดของการแถลงคดีนี้เท็จจริงยังไงนี่อันนี้ไม่ทราบส่วนผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอีก2คนที่หลบหนีนะครับตำรวจยังตามจับอยู่และอีก3คนก็ยังอยู่ระหว่างตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล กำลังดำเนินการอยู่ครับหากชัดเจนก็จะออกหมายจับเหมือนกันหมดนะครับ และก็สุดท้ายครับทางบิ๊กโจ๊กบอกว่าต่อไปนี้แถวป่าแถวสนามกอล์ฟพื้นที่บ้านไร่บ้านพรุแถวนั้นนะครับจะต้องไม่เป็นที่พักของชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองอีกต่อไปนะครับและให้จับกุมเครือข่ายค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติทั้งคนไทยและเมียนมาให้หมดครับปล้ำไปนะครับกับบิ๊กโจ๊กนายตำรวจนายนี้เอาจริงทุกคดีครับถ้าสั่งแล้วมันต้องทำให้เสร็จครับนี่คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลคนสงขลาบ้านเราครับ
อ๋อ โอเคแล้วตัวตอนนี้เรารอผลตรวจดีเออยู่ใช่ไหม
ครับครับเลยครับเพราะมันเยอะตอนนี้
เหรอ
เก็บไป